สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขสมองสุบอนสบายดีเอฟซีถักแพง ปาดปะลุงหน่อไม้ปะลุง ไหวเหรอ
มีอันนึง เอ๊ะ นี่ไงสองอันนี้
ปาด
ยังเหลืออีกอันหนึ่ง แล้วเอาถ่ายดิ
ปาดมวย สุดยอดไปเลยปะลุงเอ้ย หาหน่อไม้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้เพกปะลุง
หาก็ได้อีกนะ
ปาดของแซ่บปะลุงเอ้ย บ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้ปะลุงเอ้ยมันสิต่างกันเนาะ อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่านี่ ส่วนนี้สิเป็นหน่อไม้เพก ปาดมาเบิ่งก้อนนี้กันเลยปะลุง อันนี้จะเป็นก้อนไม้เพกปะลุงอันนี้ ปาดมาเจอ ก้อนน้อยๆนี่ปะลุง ปาดสามหน่อสี่หน่อ
นะ อืมมันดี อืม
ปาดโต เอากับหลานสาวคือเก่าปะลุงน้องดอกซ้อน อือหือ
นี่คือน้ำอะไร
กอเดียวจากอันน้องดอกซ้อน
สี่อัน
โอ้สี่ แม่นบ่บ่แม่นหาบ่สี่เนาะ
ไหน เอาไปเห็นแต่ อันนี้เนาะ
ใส่ให้ปลาลุงมึงด้วย เอามาเบิ่งดีๆเด้อ ปาดโต
สบายดีป่ะลุง
น้องดอกซ้อนปลาลุงเลย
อันนี้คือยาวแท้ โอ้ยตูดมันนี่เอาบ่ได้ซะ เออสิได้อันหนึ่ง
ปาดโต ไปกันเลยปะลุงอันนี้ สำหรับก้อนไม้เพกปะลุงเอ้ยมันก็สิกอบ่ใหญ่เนาะ สิเป็นก้อนน้อยๆขึ้นเนี่ยจังซี่แหละ รสชาติมันก็สิต่างกับหน่อไม้ทั่วๆไป อันนี้มันสิบ่ขมเลยปะลุงหน่อไม้สำหรับหน่อไม้ เพกเนาะ มันจะเป็นหน่อไม้อัน ชนิดแบบว่าคือหน่อไม้สางไผ่เนี่ยสิหวานปะลุง ป๊า
เออนั่นแหละพอ
ด โหแล้วปะลุงเอ้ย
เอานี่ส่ง
ก้อนหน่อไม้
เรื่องสองอันคืออันเดียว
โอ้ยไม่นะ
เอาเนี่ยละ
มันสิขุดได้อีบ้านี่นะ มันมีนาขุด
อุ้ย
นี่นะ ตัวนี้สอนเทนนะ นี่มันใหญ่หนึ่งนี่
จ้า
บ่เห็นอันนี้
ตก
นี่นะ อันหนึ่ง
อืม
อุ
อืม้
ย
เอาขุดขุดข้างหน้าซ่อน
คุณบ่ถึง
หาใหม่ขุด
เขาพูดบ่ถึง
เห็นได้ได้เอา เอาหาใหม่ไม่พอ
ไฟใหม่อีกด้วย
นี่เยอะเลยนะ นี่นะนอหนึ่งนี่นะ
เขาเห็นแต่อัน อันนั้นแหละอันยาวๆนั่นแหละ เมื่อกี้หอว่าดี
หามาดูใหม่นะ
ไม่ชอบ มีแล้วไหม
ลองคุณดีๆนะ ดีบอล พักเอาตัวไหนก่อน
โอเคโอเค
ป้าสิขุดเอาเทียน โอ้สิขุดเอาตัวนี้
นี่นะก่อนออก
เพราะว่าเราบ่ได้ เอา เสียมกับมีดมาปะเลย ใส่ไม้ขุดเท่านั้น ป้าตัวมวยเห็ดอะนะ โอ
โอ้ย้
ย เป็นตาเสียดายอีหลี
คุดเลย คุณเถิกตัวเลยปต้องเชื่อได้แล้วมันแก่
แก่บ่
เก๋ได้
เอ๊ะ <laughs>
โอ้เจ็บเลย อือ
เกือบโดนหำ เนี่ยฮะร้อย
ป้อน
กันไปเอามาอึมาแกงใส่
ไหน ก็ลายๆนี่ได้ล่ะ ทำไมเบิ่งก็ลายๆ
กูไปเบิ่งแม่ก่อนหน่อยพวกเขาก็หน่อยจ้ะ
โอ้ยอยากเบิ่งก็ลายๆ
หาเบิ่งดีๆเด้อ
อย่าลายเติมเลยปะลุง
นี่ไงหนู
เห็นบ่
เห็นอยู่นี่ไงทางในนี่อันหนึ่ง เอ๊ะ เออ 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 นี่อีกอันหนึ่ง ดูดิมันใส่แล้ว แม่ อ้าว เหยียบตก อีตอด เออเอออียังตอด เจ็บดิ นี่นะตอด นี่นะกัดไข่ เจ็บเจ็บ
แก่บ่ โอ้พอดี
เจ็บ
เป็นหยัง ไป
เอาบ่เบิด
โอ๊ย แม่นายให้ไปบ่
หน่วยเพชร
แม่นบ่
อืม
ไม่เพกวะนี่
อืม
เออนี่นะ ไม่เพกติ
อืม
แม่นบ่เฮ้ย โอ๊ะจังพ่อเนาะมันจังแข็งเนาะ
อืม อุ้ยปลาลุง
แม่นบ่เฮ้ยนะไม่เพกนะ
หน่วยเพชร อย่าเพิ่ง
แมงก็มันคือบุคือเนาะ
นี่แหละหน่วยเพชร
แต่พ่อมันจะแข็งเนาะ
อืม ข้างในป่ามันก็มีน้ำนะเฮ้ย ป้าน้องมวยเบิ่งหน่อไม้บ่ออก
ขอพูดหน่อยเป็นมันมันคล้ายๆกันกับมันอะไรนี่แล้ว มันต่างกันแต่ว่ามันแข็ง
มันแข็งนะกับมันถ่านหน่อไม้เพกมันบ่มีน้ำน้องมวย
ไหนจะป้าน่าจะดีกว่า
หืม
อืม
เป็นไร
มันจะคุมไปได้ทำไมผิด
อืม ห้ากะจีฮู้ ตะกี้บ่แน่ใจบ่
อืม เอาบ่งยอมที่ขายกันกระดอกนะก็เป็นไม้นะหน่อยลายปลานะ ซอด โอ้ยจะพอมาซับเอาสิ ซับเธอในบนเส้น ป้ามันจะดอดดำๆเฮ้ย
ปาดปลาลุงเอ้ย
นี่นะ งามซ่อนหาเนี่ยคุดนะซ่อน มันดูรอยมีแต่ดอกดำๆงามๆโอ้ยหุงขาวคักๆเด้อจักบาทเด้อ
เออครับ ไม่
ซ้ำหยอดเนาะ ขมีสีทำในยังว่าสุจวดแล้วเนาะ
เอารถ
ขนาดเราสิได้แต่ปลายมัน
อันนี้อยากได้อยู่
อืม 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 คมลง โอ้ยแต่แต่ปลายมันเหมาะเป็นไง
มันแข็ง
คือว่าแรกเขาได้สำเนียงเมื่อมันก็ได้สำเนียงเนาะ
อืมมันแข็ง
ไม่แข็งเลย นี่คนเห็ดเป็นครับเนาะ มันว่านี่มันอ่อน
ปาดปลาลุงเอ้ย น้องมวยเห็นคนเดียวเลยเมื่อย
เอาเอาเอาใหญ่ๆคือทางข้างเขาจะออน
<laughs>
เออถือดอกกระแป้งแหนให้ระบาดตัวถือขู่เขากัน
เออ หานดาดเอา
ดาบมันใส่ อืมมันสิได้ยังไง
นี่แหละของแสบ
บ้า
รถมันหาแล้วบ่
บอกได้นี่
สิได้พากันกลับแล้วปะลุงบ้านนี้ อยากลูกชาย หิวข้าวเนาะ ใส่ปะลุงมึงดูล่ะก่อนสิกลับ น้องนกซ้อนนี่ก็จนหัวยึงหัวยังได้ยินว่าอีหยังตอดก็
หัน
หานกับหยัง
ก็เป็น หันดาดว่าพิษ
ป๊าด
นึกว่าบ่ห้าน
อีพ่ออีแม่หน่อไม้เฮ้ย ประมาณมานะตอนค่ำบ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าได้ปะลุงนี่ อย่าเข้าใจผิดได้นี่อันนี้หน่อไม้ที่แซ่บที่ชุด เกิดยังขึ้น
มาจูก้นก็ขึ้นแน่
ผุนให้ยูก้นขึ้นไปน้องซ่อนไปยูมึงดู ยูได้อยู่บ่
ตลาดตัวได้นี่เหรอ
หลานสาวกับป้าเพิ่นนี่
โอ้รับไปทำไมอยู่
ไปใส่กับ ไปใส่กับไปนำกันตลอดปะลุงเอ้ยก็น้องดอกซ่อน ปกติถ้าเห็นน้องดอกซ่อนสิเห็นน้องจักรจันทร์แต่ว่ามื้อนี้น้องจักรจันทร์เพิ่นบ่ได้มา มวยเพิ่นก็ได้ แผนการเฮาว่าสิมาสอนลูกฮวกปะลุงเอ้ย ปั๊บมาเห็นหน่อไม้เพก ก็เลยทีมฮอดละฮวก จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายดี